ผมจ่ายเงินไปดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ของ DC Comics ภายใต้บริษัท Warner Brothers เพราะว่าผมต้องการดูซูเปอร์ฮีโร่และซูเปอร์วิลเลนผมต้องการเห็นความยิ่งใหญ่ของ Epic Super Villain Evil Character ที่น่าเกรงขาม ไม่ใช่ Lex Luthor ที่ปล่อยมุกสนุกสนุก และเสร็จแล้วกลายมาเป็นตัวตลกประจำเรื่อง ผมต้องการฮีโร่ซึ่งเราสามารถบูชาได้อะไม่ใช่ซูเปอร์แมนที่มีหมาวิ่งไปวิ่งมาทำตัวเป็นซูเปอร์แมนด้วยกัน คือขออภัยฮะซูเปอร์แมนเวอร์ชันเนี้ยของเจมส์กันเนี่ยมันหน่อมแน้มเหรอ คุณทำให้ character เหล่านี้ so unserious ไม่มีความน่าเชื่อถือเลย และไม่มีความน่าเกรงขาม ไม่น่าเชิดชู ไม่น่าบูชา ผมดูหมาวิ่งเล่นหน้าบ้านยังบันเทิงกว่าอีกทำไมผมต้องไปดูหมาซูเปอร์แมน วันนี้ผมไปดูเพราะว่าผมคาดหวังสูง ว่าที่ผ่านมาผมผิดที่ไปดูถูกเจมส์กัน ผมไปดูด้วยความคาดหวังว่าผลงานกำกับภาพยนตร์ของเจมส์กันสำหรับซูเปอร์แมนในรอบนี้จะต้องดีไปกว่า Guardian of the Galaxy เพราะว่า Guardian of the Galaxy ที่มันเป็นบันเทิงในรูปแบบที่มันเป็นแบบนั้นได้ เพราะว่า character ต่างๆ ใน Guardian of the Galaxy มัน so unserious แต่สิ่งที่เจมส์กันได้ทำเนี่ย คือได้เอาวิธีการสร้าง character ของ Guardian of the Galaxy มาใส่เข้ามาเป็น formula ในการทำซูเปอร์แมน 2025 ในรอบนี้ ภาพยนตร์ที่เข้าฉายในวันนี้ตั้งชื่อว่าซูเปอร์แมน 2025 ก็จริง แต่จริงๆ แล้วผมจะเรียกภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเป็น Superman Guardian of the Galaxy Version โดยเจมส์กัน มุกตลกเยอะ แอคชั่นก็ล้นเกิน แล้วไปไปมาๆพอดูทั้งหมดเนี่ยเลอะเทอะฮะ ผมเห็นโลสเลนที่ไม่รักคลาร์กเคนต์ผมยังเห็นซูเปอร์ด็อกที่ทำตัวเป็นกรูทหรือทำตัวเป็นแรคคูนผมก็ไม่รู้ แต่มันไม่ต้องมีไอ้ซูเปอร์ด็อกเพราะว่าภาพยนตร์ซูเปอร์แมนมันเป็นเรื่องซีเรียส มันไม่ใช่เรื่องตลกไอ้เจมส์กัน ไอ้เจมส์กัน มึงได้กำกับซูเปอร์แมน มึงดันทำ Guardian of the Galaxy นี่มันไม่ใช่หนังตลกเว้ย วันนี้ผมพร้อมอารมณ์เสียนะฮะพร้อมอารมณ์เสียเพราะว่าผมคิดถึงแซ็ก สไนเดอร์ครับว่าทำไมเนี่ย Warner Brothers ซึ่งเป็นเจ้าของ DC Comics ไล่ Dwayne The Rock Johnson ออกไป ไล่ Jason Momoa เสร็จแล้วจ้างกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ ไล่แม้กระทั่ง Amber Heard ซึ่งเล่น Justice League ซึ่งผมพอที่จะให้อภัย Amber Heard นะฮะ ถึงแม้ว่าเธอทำไม่ถูกต้องกับ Johnny Depp ผมก็พร้อมให้อภัย Amber Heard ในบทบาทที่เล่นเล่นคู่กับ Jason Momoa แล้วมาเล่นในภาพยนตร์ Justice League ซึ่งกำกับโดย Zack Snyder เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นคือภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แบบที่ควรจะเป็น แต่วันนี้ผมไปนั่งดูผลงานของเจมส์กันทั้งๆที่ผมให้โอกาสนะ ผมต้องการหวานแหววเริ่มใหม่ แล้วก็ทำตัวเป็นเด็กอีกรอบ เหมือนกลับไปเป็นเด็กอายุ 13 ได้มีโอกาสไปดูซูเปอร์แมน เหมือนกลับไปเป็นสมัยที่ผมกำลังเด็กแล้วได้มีโอกาสดูคริสโตเฟอร์รีฟส์เล่นเป็นพระเอกในซูเปอร์แมน ผมอยากที่จะหวานแหววแล้วเริ่มใหม่ในวันนี้ แต่ปรากฏว่าพอผมไปถึงแล้วผมแทบจะทนไม่ได้ต้องวิ่งออกจากโรง บังเอิญผมไม่ใช่เด็กอายุ 10 ขวบอะถ้าผมเป็นเด็กอายุ 10 ขวบ ผมไปดูหนังแบบนี้มันก็สนุก คือถ้าผมเกิดมาไม่เคยเห็นคริสโตเฟอร์รีฟส์หรือผมเกิดมาไม่เคยเห็นดีนเคนหรือผมเกิดมาไม่เคยเห็นเฮนรี่แควิลเนี่ยนะฮะมันก็จะสนุกอะพูดง่ายๆก็คือถ้าผมเกิดมาแล้วไม่เคยรู้จักเจมส์กัน แล้วก็ไม่เคยรู้จักแซ็กสไนเดอร์แล้วไม่เคยมีโอกาสเปรียบเทียบผลงานของ 2 ผู้กำกับนี้เนี่ยผมไปดูในวันนี้ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับอีก 10 กว่านาทีก็คงจะสนุกนะฮะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าผมโมโหในแบบที่มันหลายประเด็นเหลือเกินในวันนี้ ก่อนอื่นเมเจอร์เนี่ยนะฮะคุณเป็นอะไรของคุณคือผมเนี่ยผมรักเมเจอร์เซนเพล็กซ์นะฮะผมดูเมเจอร์มาตั้งแต่โรงแรก ผมไปดูมาหมดไม่ว่าจะเป็นเมเจอร์สุขุมวิทเมเจอร์รัชโยธินเมเจอร์ซีคอนสแควร์ผมดูไททานิกที่เมเจอร์ซีคอนสแควร์สมัยที่ยังเป็น EGV ก่อนที่จะควบรวมกับเมเจอร์ merge กันระหว่างพี่น้องเนี่ยวันนี้นะคุณปล่อยให้ซูเปอร์แมนเนี่ยนะฮะยึดพื้นที่ในโรงภาพยนตร์ไปหมดเลย ผมอยากจะดู F1 เนี่ยนะฮะของแบรดพิตต์เนี่ยผมหาได้อยู่โรงเดียวอะซูเปอร์แมนลอกไป 5 โรงทั้งที่หนังสู้ไม่ได้ F1 สนุกกว่าเยอะมากเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณภาพอย่างนี้ แต่ซูเปอร์แมนวันนี้ห่วยแตก แล้วมันไม่ใช่ห่วยแตก เพราะซูเปอร์แมนมันห่วยแตก เพราะเจ้าของบริษัท Warner Brothers ที่คิดอยากจะเล่นสนุก แล้วต้องการให้มันมี cartoon character ที่เวลาคุณเข้าไปชมภาพยนตร์ คุณสามารถหัวเราะได้ มีความสุขได้ มีความทะเล้น มีแอคชั่น มีมุก เหมือนดูละครไทย ละครดราม่า แล้วเสร็จแล้วก็จะมีมุกตลกเยอะมาก เพราะว่าผู้กำกับชอบให้มีมุกตลก หรือบางทีเจ้าของผู้จัดละครเองชอบให้มีมุกตลก ทั้งที่คนดูที่เขาซีเรียสเขาต้องการดราม่าแอคชั่นที่มีเรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องของความดีและความชั่ว และเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวกับ good and evil เขาไม่ต้องการมุกตลกที่ทำให้ดูเหมือนว่าสิ่งที่ชมอยู่นั้น มันเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะฉะนั้นทำไมวันนี้ผมมานั่งด่าว่าที่ผมมีโอกาสไปดูซูเปอร์แมนทั้งที่มันก็ไม่เลว ถ้าผมไม่เคยได้มีโอกาสดูภาพยนตร์อะไรเลย แล้วถ้าผมเป็นเด็กอายุ 10 ขวบ 13 ขวบ 15 ขวบ แล้วถ้าผมไปดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ถ้าผมไม่เคยดูซูเปอร์ฮีโร่มาเลย เรื่องนี้ก็สนุกฮะ แต่ถ้าผมได้เคยลิ้มรสชาติของผลงานที่มีคุณภาพของ Zack Snyder ที่กำกับ Justice League และถ้าผมได้เคยดูซูเปอร์แมนที่มี General Zod ซึ่งเล่นโดย Michael Shannon ได้อย่างดีมาก ถ้าผมได้เคยดูฉากที่ซูเปอร์แมนซึ่งเล่นโดยเฮนรี่แควิลพร้อมซีเรียสที่จะบวกกับแบทแมนที่เล่นโดยเบนแอฟเฟล็กถ้าผมได้มีโอกาสเคยลิ้มรสชาติของดราม่าที่แท้จริงแบบนั้นเนี่ยนะฮะ แล้ววันนี้ผมต้องก้าวเข้าไปในโรงภาพยนตร์ที่ยึดพื้นที่ F1 ไปซะหมดเนี่ยนะฮะผมต้องก้าวเข้าไปในโรงภาพยนตร์แล้วผมต้องไปชมสิ่งที่มันเป็นดราม่าแล้วเสร็จแล้วก็มีมุกตลกเยอะ เสร็จแล้วก็มีความ So unserious ของแต่ละ character unserious ตั้งแต่พ่อซูเปอร์แมนยันตัวเล็กซ์ลูเตอร์ถ้าผมได้มีโอกาสเข้าไปชมภาพยนตร์ในวันนี้ ผมจะบอกเลยว่าภาพยนตร์ซูเปอร์แมนนี้ของเจมส์กันเนี่ย มันแอคชั่นเยอะจนเลอะ แล้วมันมีมุกตลกมากจนภาพยนตร์นั้นเลอะเทอะ แต่ถ้าคุณเป็นเด็กอายุ 10 ขวบ หรือถ้าคุณเป็นเด็กอายุ 13 ขวบ หรืออย่างมากนะฮะ 15 ขวบ แล้วคุณไม่เคยดูหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยนะ เสร็จแล้วคุณเป็นคนซึ่งชอบดูแนว Guardian of the Galaxy คุณชอบดูไอตัวไอกิ่งไม้ที่มันวิ่งวิ่งไปวิ่งมา แล้วมันมีมุกตลกอะหรือคุณชอบดูไอ raccoon อะไอตัว raccoon ที่มันเหมือนเป็นหนูตัวเล็กๆ ซึ่งวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ปล่อยมุกตลกอะหรือถ้าคุณชอบอะไรซึ่งมันเป็นแบบประเภทสัตว์เลี้ยงที่เป็นสุนัขอะแล้วต้องมี character เป็นซูเปอร์แมนด้วยอะถ้าคุณชอบอะไรซึ่งมันแบบพิเรนพิเรนในแบบที่ตลกตลกแบบ so unserious ในแบบที่ไม่เคารพ integrity ของ character ของซูเปอร์ฮีโร่และซูเปอร์วิลเลนนะฮะคุณก็จะชอบภาพยนตร์เรื่องนี้บังเอิญเวลาผมดูภาพยนตร์ซึ่งเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยผมต้องการเรื่องจริงจังเกี่ยวกับ good and evil ผมต้องการมิติทางด้านศาสนา ผมต้องการ apocalyptic picture ของอนาคตของโลกมนุษย์ ถ้าผมต้องการดูอะไรซึ่งมัน so unserious และมันตลกขบขันนะฮะ ผมก็ไปเช่าหนังจีนที่มีคนไทยแปล แล้วก็ใช้ภาษาไทยแปลหนังจีน เสร็จแล้วก็ปล่อยมุกตลกตลอดเวลา ผมก็ไปเช่าหนังจีนมาดูง่ายกว่าเยอะฮะ ผมจ่ายเงินไปดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ของ DC Comics ภายใต้บริษัท Warner Brothers เพราะว่าผมต้องการดูซูเปอร์ฮีโร่และซูเปอร์วิลเลนผมต้องการ character อย่าง Dwayne The Rock Johnson เล่นเป็น Black Adam อย่างจริงจัง ผมชอบที่แบทแมนและซูเปอร์แมนกำลังจะบวกกันในเวอร์ชันต่อไปของ Justice League Snyder Cut ผมต้องการเห็นความยิ่งใหญ่ของ Epic Super Villain Evil Character ที่น่าเกรงขาม ไม่ใช่ Lex Luthor ที่ปล่อยมุกสนุกสนุก และเสร็จแล้วกลายมาเป็นตัวตลกประจำเรื่อง ผมต้องการฮีโร่ซึ่งเราสามารถบูชาได้อะไม่ใช่ซูเปอร์แมนที่มีหมาวิ่งไปวิ่งมาทำตัวเป็นซูเปอร์แมนด้วยกัน คือขออภัยฮะซูเปอร์แมนเวอร์ชันเนี้ยของเจมส์กันเนี่ยมันหน่อมแนมเหรอ ผมเสียตังค์ไปดูหนังระดับฮอลลีวูดแบบนี้ ผมไม่ต้องการแอคชั่นเยอะจนเลอะจน story นั้นสับสนนะเพราะฉะนั้นในงานที่เจมส์กันได้ทำออกมาเนี่ยมันเป็นงานที่ทำให้ทั้งตัวร้ายและตัวดีในแต่ละบทที่มีอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งผมได้มีโอกาสชม 2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยทั้งตัวร้ายและตัวดี unserious หมดเลย และนี่เป็นคำศัพท์นะฮะใช้คำนี้ได้เลย so unserious มีทั้งมุกตลก มีทั้งลีลาในการบ่น ทั้งหมดเนี่ยทำให้ character ซึ่งคนซึ่งเขาอ่านการ์ตูนเขาบูชา เขาบูชา character เหล่านี้ คุณทำให้ character เหล่านี้ so unserious ไม่มีความน่าเชื่อถือเลย และไม่มีความน่าเกรงขาม ไม่น่าเชิดชู ไม่น่าบูชา จะดูไปทำไม ผมดูหมาวิ่งวิ่งเล่นหน้าบ้านยังบันเทิงกว่าอีกทำไมผมต้องไปดูหมาซูเปอร์แมน คือผมอยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปใน YouTube แล้วก็คลิกหาซูเปอร์แมนเวอร์ชันที่เป็นทีวีซีรีส์คนซึ่งเล่นเป็นซูเปอร์แมนแล้วหล่อที่สุดที่เคยเล่นมานะฮะ ไม่ใช่คริสโตเฟอร์รีฟส์แล้วก็ไม่ใช่เฮนรี่แคเวลซูเปอร์แมนที่หล่อที่สุดในประวัติศาสตร์ของ casting ของซูเปอร์แมนทุกเรื่อง คือซูเปอร์แมนของทีวีซีรีส์ซึ่งเป็นทีวีซีรีส์ซึ่งออกอากาศในสหรัฐ พระเอกของซูเปอร์แมนทีวีซีรีส์ในสหรัฐที่ดังที่สุดในสหรัฐคือดีนเคน ดีนเคนระยะหลังเนี่ยเป็นนักจัดรายการแนวสนับสนุนทรัมป์กึ่งกึ่งอนุรักษ์นิยมเป็นริพับลิกันแล้วดีนเคนเนี่ยก็ทำงานให้กับ Fox News ก็จะไปโผล่เป็นนักแสดงความคิดเห็นเป็น commentator แล้วดีนเคนเองก็บ่นเกี่ยวกับ character ของซูเปอร์แมนตัวนี้เหมือนกันว่าดูแล้วค่อนข้างหน่อมแนม แต่ดีนเคนเนี่ยดีนเคนถ้าท่านผู้ชมเข้าไป Google ดูเนี่ยกับผู้ซึ่งเล่นเป็นโลสเลนตอนนั้นเนี่ยมีเคมีที่เซ็กซี่แล้วก็น่ารักระหว่างกันและกันมาก คนซึ่งเล่นเป็นโลสเลนในทีวีซีรีส์นั้นเนี่ยคือเทอร์รี่แฮชเชอร์เทอร์รี่แฮชเชอร์เป็นผู้หญิงซึ่งโด่งดังจากภาพยนตร์ซีรีส์ Desperate Housewives แต่ว่าเอาจริงๆ เธอแจ้งเกิดในบทของโลสเลนนั่นคือเคมีที่ดีโลสเลนเทอร์รี่แฮชเชอร์กับดีนเคนที่เล่นเป็นคลาร์กเคนในทีวีซีรีส์นั้นเนี่ย เคมีดีมาก แต่ถ้าคุณดูเรื่องนี้ ผมคิดว่าคุณจะเห็นด้วยกับผมว่า การต่อกลอนด้วยวิวาทะในสคริปต์และคำพูดในรายละเอียดที่ character ของโลสเลนใช้เนี่ย ที่เล่นโดยเรเชลบรอสนาฮานซึ่งเรเชลบรอสนาฮานเป็นผู้หญิงที่สวยนะฮะ แต่ว่ามันไม่มี sense ของ chemistry ที่มีคุณภาพมากสักเท่าไหร่ ระหว่างเรเชลบรอสนาฮานกับตัวพระเอกซูเปอร์แมนคือผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าสองคนนี้ชอบกัน แล้วถ้าคุณดูการต่อกลอนการใช้คำพูดของโลสเลนในเรื่องนี้ ผมกล้าพูดยิ่งไปกว่านั้นอีกว่า วิธีการพูดคุยของโลสเลนกับคลาร์กเคนต์ในเรื่องนี้ ไม่ใช่วิธีการพูดคุยระหว่างสองคน ซึ่งมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ผมไม่รู้ว่าเจมส์กันให้ใครเขียนสคริปต์แต่ว่าวิธีการใช้คำพูดและวิธีการพูดคุยกับคลาร์กเคนต์กับซูเปอร์แมนเนี่ยโดยโลสเลนในเรื่องนี้ทำให้โลสเลนดู bitchy มาก ดูเป็นผู้หญิงซึ่งแบบมีแต่ปัญหาแล้วก็ไม่ได้รักซูเปอร์แมนจริง ซึ่งนั่นไม่ใช่โลสเลน โลสเลนที่แท้จริงคือโลสเลนที่เล่นโดยเอมี่แอดัมส์ในภาพยนตร์ที่เป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชันที่เฮนรี่แคเวลเล่น โลสเลนใน character เนี่ยจะรักคลาร์กเคนรักซูเปอร์แมน ยอมอุทิศตนให้ในแบบที่มีความสัมพันธ์ โดยที่เป็นคนซึ่งไม่ตั้งคำถาม แต่ว่าผมนั่งดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วผมมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตกลง character โลสเลนนี้มันไม่ใช่โลสเลนที่รักคลาร์กเคนนี่หว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะมันเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่ง bitchy มาก แล้วก็สร้างปัญหาในแบบที่ผมดูไปผมก็ไม่เข้าใจว่า ถ้าเกิดจุดขายของภาพยนตร์เรื่องนี้ คือดาราผู้หญิงสวย และพระเอกหล่อหน้าใหม่ทั้งคู่ ให้ทั้งโลกได้เห็นเนี่ย คุณต้องทำให้ Love Story นี้มัน work ในเมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ character ประกอบทั้งตัวร้ายและตัวดีเนี่ยไม่จริงจังเลย ไม่เป็นที่บูชา ไม่เป็นที่เชิดชู ไม่เป็นที่น่าเกรงขาม ไม่ได้มีอะไรซีเรียสเลยในแบบที่เราอิน เหมือนกับเวลาเราดู Infinity War เหมือนกับเวลาเราดู Justice League Snyder Cut เมื่อเป็นเช่นนั้นจุดขายของภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเป็น romantic chemistry ระหว่าง Lois Lane และ Superman Clark Kent แต่ chemistry นั้นไม่มี นี่คือกรณีที่คุณเอาพระเอกหล่อและนางเอกสวยมาประกบกัน แต่ไม่มีเคมีที่ work และนอกเหนือไปจากนั้น บทสนทนาที่ผู้หญิงคนนี้คำพูดที่ผู้หญิงคนนี้ใช้กับฝ่ายชาย ในการสนทนาระหว่างโลสเลนและคลาร์กเคนไม่ใช่เป็นคำพูดที่ผู้หญิงที่รักผู้ชายคนหนึ่งจะพูด เพราะฉะนั้นมันไปถึงจุดที่ผมมองว่าเขาทำให้คนดูรู้สึกว่าโลสเลนไม่เห็นคุณค่าของทั้งคลาร์กและซูเปอร์แมน เฮ้ยมันมีปัญหาทุกเรื่อง คราวนี้ถ้าคุณไม่เคยดูภาพยนตร์อะไรเลย ซึ่งเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์แมนตั้งแต่เด็กโอเค มันก็ต้องไปดูนะครับมันก็ต้องไปดูแต่ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งน่าผิดหวังมาก คือผมเชื่อว่าผมเนี่ยความที่ผมดูภาพยนตร์มาเยอะที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือผมเชื่อว่าความที่ผมเคยดูมวยปล้ำมาเยอะตั้งแต่สมัยวัยเด็กเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมโหยหา Product ในอดีต คือผมสามารถเทียบเคียงได้จริงๆว่าจริงๆ แล้วคุณภาพในยุคนี้และในยุคก่อนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับคุณภาพของ Booking Match มวยปล้ำต่างๆ ในยุคของ Vince McMahon เนี่ยมันสูงกว่าในยุค Triple H เยอะนะครับแล้วเวลาคุณมาดูผลงานในการกำกับภาพยนตร์ของ Snyder แล้วก็ James Gunn ในรอบนี้เนี่ยคุณไล่ Dwayne The Rock Johnson ออกไป คุณล้มแฟรนไชส์ Black Adam คุณเลิก Wonder Woman เดี๋ยวคุณกำลังจะหา Wonder Woman คนใหม่ ซึ่ง Wonder Woman คนใหม่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงสาวสวยเซ็กซี่ แล้วก็จะมาแทนที่ Gal Gadot แล้วเสร็จแล้วในขณะเดียวกันท่ามกลางทั้งหมดนั้นเนี่ยคุณเปลี่ยนซูเปอร์แมนแบทแมนคุณก็เปลี่ยนทั้งที่เบนแอฟเฟล็กเล่นเป็นแบทแมนตัวร้ายที่เป็นแบทแมนสายโหดซาดิสซาดิสหลงใหลในตนเองบรูซเวนเวอร์ชันเบนแอฟเฟล็กเนี่ย work จะตายไป DC James Gunn ก็มายกเลิก คุณยกเลิกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมาโมอาในบทบาทอควาแมนซึ่งเป็นการเล่นในแบบที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็เป็น legendary performance จนเจสันโมโมอาไม่สามารถไปเล่นบทอื่นได้ทำให้คนคิดถึงอควาแมนตลอดเวลา คุณทิ้งอควาแมนเจสันโมโมวาคุณทิ้งเบนแอฟเฟล็กในบทของแบทแมนซึ่งเป็นแบทแมนตัวร้าย คุณทิ้งโอกาสที่จะได้เห็นแบทแมน vs Superman เวอร์ชันแซ็กสไนเดอร์ที่คนรอที่จะเป็น Justice League ภาคต่อไป ที่เป็น Super Snyder Cut คุณทิ้งทั้งหมดนั้น เสร็จแล้วในขณะเดียวกันคุณจะเปลี่ยน Wonder Woman โอเค ได้คนใหม่สวยมาแต่ว่าสู้กาลกาโดได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ประเด็นก็คือว่าคุณ revamp ทั้งหมด คุณยกเลิก DC Empire เดิม คุณทิ้งแม้กระทั่ง The Rock จนทำให้ The Rock เนี่ยต้องอกหักกลับไปหามวยปล้ำแล้วก็ไปทำให้ WWE เละเทะวุ่นวายเนี่ยนะฮะ แล้วก็ออกมานอนอยู่บ้านเนี่ยทำมัวหน้าแทนเนี่ยคุณทำทั้งหมดนั้นเนี่ยเพื่อมีวันนี้เนี่ยภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ไปดูเนี่ยมันต้องดี วันนี้ผมไปดูเพราะว่าผมคาดหวังสูงว่าที่ผ่านมาผมผิดที่ไปดูถูกเจมส์กัน ผมไปดูด้วยความคาดหวังว่าผลงานกำกับภาพยนตร์ของเจมส์กันสำหรับซูเปอร์แมนในรอบนี้จะต้องดีไปกว่า Guardian of the Galaxy เพราะว่า Guardian of the Galaxy เนี่ยที่มันเป็นบันเทิงในรูปแบบที่มันเป็นแบบนั้นได้เนี่ยเพราะว่า character ต่างๆใน Guardian of the Galaxy มัน so unserious แต่สิ่งที่เจมส์กันได้ทำเนี่ยก็คือเจมส์กันได้เอาวิธีการสร้าง character ของ Guardian of the Galaxy มาใส่เข้ามาเป็น formula ในการทำซูเปอร์แมน 2025 ในรอบนี้ ภาพยนตร์ที่เข้าฉายในวันนี้ตั้งชื่อว่าซูเปอร์แมน 2025 ก็จริง แต่จริงๆ แล้วผมจะเรียกภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเป็น Superman Guardian of the Galaxy Version โดยเจมส์กัน มุกตลกเยอะ แอคชั่นก็ล้นเกิน แล้วไปไปมาๆพอดูทั้งหมดเนี่ยเลอะเทอะฮะ ผมไปดูซูเปอร์แมนในวันนี้ ผมเห็นความ bitchy ของเรเชลบรอสนาฮานใน character นี้ และวิธีการคุยกับคลาร์กเคนที่ไม่เหมาะสม และการตั้งคำถามตลอดเวลากับการปฏิบัติหน้าที่ของซูเปอร์แมน ผมเห็นโลสเลนที่ไม่รักคลาร์กเคน แค่นั้นยังไม่พอ ผมยังเห็นซูเปอร์ด็อกที่ทำตัวเป็นกรูทหรือทำตัวเป็นแรคคูนผมก็ไม่รู้ แต่มันไม่ต้องมีไอ้ซูเปอร์ด็อกเพราะว่าภาพยนตร์ซูเปอร์แมนมันเป็นเรื่องซีเรียส มันไม่ใช่เรื่องตลกไอ้เจมส์กัน มึงได้กำกับซูเปอร์แมน มึงดันทำ Guardian of the Galaxy นี่มันไม่ใช่หนังตลกเว้ย แอคชั่นเยอะจนเลอะ ดราม่ามุกตลกอย่างกับเป็นนักแปลภาพยนตร์ไทย ผมจะบ้าตาย นี่โชคดีนะ ผมซื้อตั๋วแบบถูกสุดอะ260 บาทอะ260 บาท ผมกินกะเพราไก่ไข่ดาวนะ อย่างน้อยนะฮะ4จานดีๆอ่ะ5จานก็ได้อะ หมดหนทางฮะ ผมเซ็งครับ ผมอยากจะไปดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ ผมคิดถึง Black Adam ผมคิดถึงซูเปอร์แมนที่อยากบวกกับแบทแมน ผมคิดถึงเพลง Hallelujah ของ Zack Snyder ซึ่งเล่นตอนท้ายช่วง End Credit ของ Snyder Cut Justice League ผมคิดถึง freaking Dwayne The Rock Johnson และ Jason Momoa แม้กระทั่งเมียสุดแย่ของจอห์นนี่เดปแอมเบอร์เฮิร์ดในบทบาทซึ่งเล่นคู่กับอควาแมนผมยังคิดถึงเลย เพราะว่าทั้งหมดนั้นนะฮะแม้กระทั่งเจเรตเลโตเจเรตเลโตนะฮะสุดหล่อที่สุด teen idol ในสมัยที่ผมยังเด็กเจเรตเลโตเป็น The Joker ทั้งหมดนั้น gruesome เลือดสาดขนาดนั้นเจเรตเลโตในบทบาทนั้นผมยังคิดถึงมากในเวลาที่ผมไปดูหนังตลกแอคชั่นเยอะเกินของเจมส์กันนี้ แต่ถ้าท่านผู้ชมอายุ 10 ขวบ ถ้าท่านผู้ชมอายุ 13 ขวบ หรือไม่เกิน 15 ขวบ และท่านผู้ชมไม่รู้จักคริสโตเฟอร์รีฟส์และท่านผู้ชมไม่รู้จักดีนเคน และท่านผู้ชมไม่ได้ appreciate ดาราสาวที่เป็นคนซึ่งเจ้าบทบาทอย่างเทอร์รี่แฮชเชอร์หรือเอมี่แอดัมส์ถ้าคุณไม่ชอบทั้งหมดนั้นเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าคุณไม่ชอบ Zack Snyder ถ้าคุณไม่ชอบ General Zod แล้วคุณไม่ชอบ Michael Shannon แล้วคุณไม่ชอบ Batman vs Superman ถ้าคุณไม่ชอบทั้งหมดนั้นนะฮะ โอเคครับ คุณไปดูได้เลย แล้วคุณจะ enjoy แต่ถ้าคุณเป็นอย่างผมในวันนี้เนี่ยนะฮะ ไปดู F1 เรื่องเดียวดีกว่าฮะไปดู F1 ฮะ แล้วก็ไปรักแบรดพิตต์กัน แล้วก็ไปเทโจลีกัน นะฮะ goodbye